ผมได้เบอร์แต่ว่าอยากเจอเธอส่งเพจเธอแต่ว่าไม่เคยเจอเลยผมทักไปไม่ได้ตั้งตัวตะโกนมาจอบคนเซอร์ไม่ต้องกลัวผมนอกใจเพราะว่าผมโคตรเบอร์อย่านะก็เธอฮอฟิล
โอเคนะทุกคน test เสียงนะครับ
Yo what's up bro ไอปรับเป็นตัวใหญ่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
Then ready for my wife.
นี่ปรับเป็นตัวใหญ่
What the hell?
โอเคมา3 2 1 action เออตำรวจเอ้ยไม่ใช่ตำรวจที่แล้วทหารอีกคนนึงเขาไปไหนแล้วครับ
เหมือนเขาจะไปตามหาน้องสาวนะ
เออแล้วคุณทหารมาจากไหนครับ
เออ มาจากใกล้ๆน่ะ
แป๊บนึงนะเฮ้ย
ไอ้กิจเข้ามา
เข้ามา
ไปเพิ่มเสียงกันดิแป๊บนึงเผื่อฟังออก
มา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 เดี๋ยว ฉากต่อไปเลยก็ได้ คือพี่แฮม
ความกลัวอะ
อย่างเงี้ยผมว่าพี่แบบติดเล่นไปปะวะ
อ่า
แม่งติด
เล่นอะไร
ที่แม่งติดเล่นอ่ะ
ติดเล่นเหี้ยอะไร
คือแม่งคือผมแบบก็แบบอยากจะถ่ายให้แม่งจบๆไปอะแบบแล้วพี่ก็แบบแม่งเล่นอะไรกันหมาก็ไม่รู้อะ
เล่นอะไรเนี่ย
เย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่คือ
พี่ไม่เอา
คือมันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไงพี่ก็เล่นอย่างเงี้ยตั้งแต่ขึ้นไปคุยเมื่อกี้พี่ก็มีปัญหากับผมอะ
อะไรเนี้ย
พี่
เอาแล้วมึงเป็นไรอ่ะเออเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ไม่คือตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไงพี่ก็ที่พี่บอกจะเล่นเล่นอะไรพี่แบบพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะมันไม่เข้าท่าแล้วพี่อะ
เอา ไม่มึงกากอ่ะให้กูพูดอะไร
ไม่คือมันไม่อยู่ที่ไม้ผมไงคือมันตั้งแต่ขึ้นไปคุยเมื่อกี้ผมก็แบบเออแบบคุยดีๆด้วยปกติอะแบบอยู่ดีพี่ก็แบบมาแบบ พูดอะไรไม่เข้าใจไม่เข้าท่า
เอากูก็ให้ความร่วมมือไหมกูก็ทำงานไหม
โอ้
เฮ้ยพี่
พี่พอก่อน
ใจเย็นพอก่อนพอก่อนเอาไม่เอาไม่เอาเราถ่ายกันอยู่พี่ใจเย็นนี่คนเยอะเด้อ
ไอ้เหี้ยแม่งคือแม่งก็เป็นอย่างเงี้ย
เออเออมึงก็เป็นซะอย่างเงี้ยเออมึงเองมากกว่ามั้งไอ้เหี้ย
อะไรอย่าเพิ่งโทษกันดีเฮ้ย
ไม่เอา
แล้วคือแบบแม่งคือพี่แม่งไม่เคยแบบเข้าใจผมแม่งแบบบ้างเลยอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วกูไม่เข้าใจตรงไหนปกติกูก็อยู่เลยกับมึงเนี่ยเออ อะไรคือรอบนี้คือกูจะเล่นไม่ได้เลยคือเออกูยอมรับว่ากูเล่นมึงทำไมอ่ะ เออกูก็เล่นกูก็ถ่ายงานไหม
เบาก่อนเบาก่อน
กูเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
เออ เนี่ยไอ้เหี้ย
ถ่ายงานให้เสร็จก่อน
ไม่เอา เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายก่อนพี่เดี๋ยววันนี้ถ่ายจบจบแล้วไปส่งไป
เอาฉากสามฉากสามก็ได้มา
ไอ้เหี้ยตั้งแต่คุยกันอยู่สามคนละกูก็นึกว่าปัญหาจบแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเนี่ย
ใจเย็น รีบถ่ายรีบถ่ายเนาะรีบถ่าย เดี๋ยวเราแบบถ้าถ่ายเสร็จปุ๊บแยกย้ายกันไปทำของใครของมันเลยเนาะ
มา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  ฉากสามมาฉากสามมา
ไป ถ่ายให้เสร็จไป
ลงไปข้างล่างก่อนไปลงไปข้างล่างก่อนไปไอ้พวกที่เดินลงไปออกข้างนอกอะลงไปข้างล่างมา
นะ
มามามากูจะถ่ายให้แม่งจนจบแล้วกูจะไปแล้วไอ้เหี้ย
เออกูก็จะไปเหมือนกัน
พี่ถามผม ผมต้องอยู่เลย ใช่ปะ
เอาทำเหี้ยอะไรพี่ทุบทำเหี้ยอะไรอ่ะอ๋อ
อะไร
ทุบทำไมเนี่ยอ๋อ
ใจเย็นกันนะครับ อะไรเนี่ย
เมาส์มันล้วน
ใจเย็นนะคนไทย
เนี่ยผมก็จะถ่ายให้มันจบจบไปเนี่ยมายืนถือมีดตรงนี้
ไอ้แบบมึงเป็นที่อะไร
เอ้า
เอาใจเย็น
ผมก็ยังไม่ได้อะไรเลยพี่แล้วพี่เป็นอะไรมากปะล่ะ
เมื่อมึงคุยกับกูแต่ละคำเนี่ยมึงคุยแต่โอ้ดูคำมึงพูดเด มึงเป็นที่อะไร
เอ้า แล้วพี่แบบพี่ก็ไอ้เมื่อกี้พี่ก็มาแกล้งผมปะล่ะผมก็ยืนอยู่เฉยๆแล้วพี่มาทุบอะไรอ่ะ
กูบอกว่าเมาส์กูลั่น
เออผมก็ขอโทษไง
เฮ้ยพี่
จะเคลียร์มายืนตรงนี้
แต่กูก็ซ่อมให้อะไรไง
เฮ้ยหยุดดิเฮีย พวกพี่เป็นเฮียอะไรกันวะแม่งโตๆกันแล้วทะเลาะกันเป็นเฮียอะไร
เอ้า
โอ้ยใจเย็นนะคนไทย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรมากว่ากูคุยกันอยู่เนี่ย
เอ้า ก็กูห้ามรู้ไง
ไม่แล้วป่ามึงจะตะข้อหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เฮีย
มา
เฮ้ยใจเย็นดิ
โอ้
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ลุงนี้กูออกไม่นานแล้วไอ้ห่า
เออ
เออ
กูก็จะออกเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
เออกูก็จะออกนั่นแหละทำไมอ่ะ
โอ้ย
ก็ไม่ทำไม
ทะเลาะกันอยู่ได้แค่กูออกเหมือนกันแหละบอกให้ไม่แคร์หรอก
เออ มา รู้นะงั้นเดี๋ยวเอางี้มาเดี๋ยวกูบอกเหตุผลให้ มารวมตัวตรงนี้เลย ตรงบ่อน้ำพุอ่ะ
มีอะไรมึงจะพูดมึงก็พูดมาไอ้เหี้ยกูก็จะพูดเหมือนกันให้ทุกคนได้ฟังด้วยไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
เออ โอ้ยมันจบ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 ดีห่า
กูก็ไม่อยากอยู่แล้วเหมือนกันเว้ย
เออ ไอสัตว์
มันกูอยากอยู่มากอ่ะ
เว้ย
ไม่สนุกเลยยังไม่สนุกเลยเนี่ย
ไปให้หมดดิเหี้ยกูจะพูดได้จบเลยทีเดียวเนี่ย
แป๊บนึง
ไอ้แบบมึงเป็นอะไรพูดแต่คำหยาบๆเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรคนอื่นเขาไม่ชอบมึง
เอ้า แล้วพี่ก็พูดใส่ผมปะล่ะ
เฮ้ย
มา
ต้องบอก
กูพูดไหมกูปกติกูพูดอย่างงี้ไหม
เออ คือมันไม่ใช่คือผมมาอยากกินหมูสับเว้ยพี่ คือ
Happy birthday to you
ดูอยู่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าครับน้อง JK บาปาก้าล่วงหน้าล่วงห น่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะเจ๊เค
เออคือวันจริงพี่ไม่ว่างวันจริงพี่ไม่ว่างไง
วันเกิดครับ
ไอ้ยหยุดกันหยุดกัน
เย้
เออ
แป๊บหูจะแตกอะไรนะ
สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าครับเออคือวันจริงอ่ะวันจริงพี่ไม่ว่างพี่ก็เลยมาจัดก่อน เออแล้วไอ้ที่เมื่อกี้คือมึงไม่ต้องสงสัยไอ้ที่กูบอกว่ากูจะออกอะไรอ่ะอันนั้นกูพูดเล่นหมดเลยไม่ได้มีเฮียอะไรหรอก
อ๋อ อ๋อ
แล้วคือและไอ้ที่กูทะเลาะกับพี่แฮมอ่ะคือมันก็ไม่มีใครรู้หรอก คือ มึงก็ยังไม่รู้ทุกคนก็ไม่รู้มีกูพี่แฮมไอ้ปาดสามคนรู้แค่นั้นแหละ
อ่ะ
เค้กให้เจ้าของวันเกิดคนอื่นห้ามกิน
อ่า อ่า
เฮ้ย
ขายแย่งแบบเจโก้
เออแต่พี่แฮม คนแรกเลยพี่แฮม
แย่งกันคืออะไร
นี่
ไม่ไม่
เค้กเอ้ยเค้กให้เจ้าของวันเกิด
ไม่
อ่ะอวยพรมาอวยพรอวยพรอวยพรมา
เค้กให้เจ้าของ
ไว้พอไว้พอเออ
อวยพรก่อนอวยพรก่อน
เกิด
มาขอพรขอพรก่อนนะ
อ่าฟังฟังฟัง
ผมไม่อยากกิน ผมไม่อยากกินเค้กผมอยากกินเค้กแฮมแบตมากกว่า
เฮ้ย
เอ้ย
จับ
เอ้ย
จับมือเลยจับมือเลย โคตรเท่โคตรเท่
จับมือจับมือจับ
แย่งมือ
ไอ้เนี่ย
ทุกคนมายืนปิดคลิปเร็ว
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ทุกคนมายืนปิดคลิปทุกคนมายืนปิดคลิปเร็วมา
เบื่อแล้วไม่ทำแล้ว
อ่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าพวกผมจะมาประกาศจบซีรีส์ The Darknet ด้วยเพราะว่า มันมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวจะไปเตรียมเจอกันในซีรีส์ใหม่ได้เลยเตรียมพบกับความมันใช่ไหมครับพี่แฮม
ใช่แล้วอย่า
อ่า แล้วก็รอติดตามผลงานของพวกเรา Family Town ตลอดด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากโอเคนะเดี๋ยวให้น้อง JK ปิดคลิปมา
นะครับผมฝากความน่ารักของพวกเราด้วยนะครับ
JK ปิดคลิปหน่อย JK ปิดคลิปหน่อย
โอเคปิดคลิปหน่อย
แล้วถ้าเกิดชอบกดไลค์ให้กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเพลงของพี่แบตด้วยนะครับผม B4D นะครับผมแล้วก็ติดตามช่องหลักของทุกคนด้วยนะครับผมก็มีมา10คนก็ไปติดตามให้หมดเลยมีแรงบันดาลใจแค่เอ้ย
อ่า อ่า มาพี่จ๊อก พี่จ๊อกโปรโมทเพลงหน่อยพี่จ๊อกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
แต่ป่ามันพาพี่ไป
มาพี่จ๊อกพี่จ๊อกพี่จ๊อกโปรโมทเพลงหน่อยอ่ะพี่จ๊อกโปรโมทเพลงหน่อยอ่ะ
ฮะ พาไปไหน นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่ามาแล้ว
อ่าพี่จ๊อกโปรโมทเพลงหน่อยอ่ะ
โปรโมทเพลงอะไรอ่ะ
เพลงที่ลงไปกี่เพลงแล้วอ่ะเอา
อ๋อเอออย่าลืมฝากนะครับฝากด้วยช่อง FML แล้วอ้าวน้องป่านพาพี่ไปไหนอีกแล้ว
รู้ว่าลงหัวละขอโทษขอโทษอยู่นะอยู่นะ
เฮ้ย ฝากช่อง FML Record ด้วยนะครับเป็นช่องที่รวบรวม เพลงของพวกเราใน FML กันนะครับ อย่าลืมมาดูกันนะครับ
แล้วก็
ใช่
อย่า
ช่อง B4D
ศิลปินตอนน้อย
ช่อง B4D มีผลงานของพี่จ๊อกเต็มเลยนะครับ
มีแต่คนเห็นนั้นเลยครับ
ผลงานของพี่จ๊อกก็เต็มเลยไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ที่เคยมีเธอ Rainy Season แล้วก็ปราสาททรายแล้วก็ลองหาคิดก็ไปฟังกันได้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจุ๊บมั่วทุกคนจุ๊บกันจุ๊บหน่อยทุกคนจุ๊บ
บ๊ายบา
เอ
หน่อย
เย
อปราสาท้ทรายกัน
บาย
ย
ไปฟังปราสาททรายนอนกันยกสตูดิโอกันเถอะ